สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับรายการกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง ทั้งทางเพจและก็ยูทูบนะครับเด้อ นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูแบบง่ายๆ แซ่บๆ บ้านๆ เฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง นึ่งปลานิลโตใหญ่ๆ นะครับ กินกับแจ่วพริกหยวกคือเก่า ป๊าด แซ่บๆ หอมๆ แต่ว่าพริกหยวกนี่ใส่กลิ่นแมงดาพี่น้อง ผักเฮามี <coughs> นี่เลย ยอดผักหวานแซ่บๆ นะครับ ผักหวานอ่อนๆ เลยพี่น้องนะครับ ยอดอ่อนๆ นะ กินกับอันนี้หยังก็คือหมากกระเจี๊ยบเด้เนาะนะครับ แล้วก็มีบักบวบนะ แซ่บๆ นำกัน ก่อนอื่นขออนุญาตกินข้าว มื้อนี้เป็นควันท้องไหมครับ ก็เลยเอาจัดใส่ข้าวจักหน่อย ปลานิลสดๆ ตัวใหญ่ๆ คุยลงไปครับ คุยแจ่วพริกหยวก อื้อหือ หอมมาก แซ่บ ผักหวานก็มีแต่อ่อนๆ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย คุยอันแจ่วพริกหยวก <laughs> จะเป็นแซ่บคักเด้อ แจ่วพริกหยวกก็ได้ ปลานิลก็เนื้อหวานๆ หวานดีคัก หมากบวบ คือหวานดีแท้ ผักหวานก็แซ่บ สุดยอดมาก <coughs> ฟ้าฮ้องตอนนี้พี่น้อง คุยลงไป อื้อหือ ยอม แซ่บแฮง <laughs> อ่อนซ้อม บักบวบหวานพี่น้อง แซ่บ คุยแบบง่ายๆ โลด ปาดโธ่ แจ่วพริกหยวกแหม แซ่บคัก เนื้อปลานิลก็หวานๆ ซะล่ะ สุดยอด เสียดายข้าวเด้อหน่อยๆ เนาะ คิดอยากไหมพี่น้อง กินมื้อนั้นล่ะ คือแซ่บคักแท้ซั่นดอก นึ่งปลานิล แจ่วพริกหยวก สุดยอด คุย บ่ได้มีข้าวเหนียวครับ มันเลยคุยบ่ติดพี่น้อง <coughs> ก็เลยคุยได้แค่ส่ำนี้แหละครับ แซ่บคือเก่า เอ้า พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย มาแล้วอยู่ข้างหลังพุ้น เห็นบ่ โตป่วน โอ้ อันนี้เป็นมัน แซ่บ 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 นึ่งฮ้อนๆ อยู่เลยพี่น้อง เอามากินเลย แซ่บคัก ไผบ่ลองกินกับแจ่วน่ะ พริกหยวก ต้องลองนะครับเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มีเสียงเลื่อยเครื่อง ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องอีหลีนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ